ชอบร้องเพลง เป็นภาษาต่างดาวต้องร้องเพลงสั้นๆก่อนนะคะเขาจะชอบร้องเพลงเรารู้แล้วล่ะแต่ถ้าเราแบบให้เขาฟังจากใน YouTube ใช่ไหมถ้าฟังจากสิ่งนั้นน่ะเขาจะแบบ ภาษาจะรัวเพราะว่าเขาร้องไม่ทันนะคะคุณครูแนะนำให้ เราอ่ะคุณพ่อคุณแม่พาร้องเองแล้วก็แบ่งเป็นท่อนๆร้องนะคะน้องจะได้ร้องง่ายขึ้นร้องตามง่ายขึ้นแล้วก็จำคำง่ายขึ้นนะคะอย่าลืมสนุกไปด้วยกันผ่อนคลายไปด้วยกันเนาะสนุกผ่อนคลายร้องท่อนสั้นๆเว้นวรรคให้ลูกเติมนะคะ เติมหนึ่งคำก่อนก็ได้นะคะเติมท่าทางไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะจะดีมากเลยนะคะ
สำหรับบ้านไหนที่ลูกพูดช้านะคะ ครูแหม่มยังมีอีบุ๊กไว้ให้บริการค่ะ ในอีบุ๊กจะมีหัวข้อสำคัญตั้งแต่ทำไมลูกไม่สบตาทำไมลูกถึงเป่าลมไม่ได้นะคะ วิธีการแก้ไขวิธีการกระตุ้นที่จะให้ลูกพูดได้ ลูกจะสนใจเราและเล่นกับเรายังไง เราจะเข้าหาลูกยังไง ในอีบุ๊กเล่มนั้นมีคำตอบให้ค่ะ เมื่อเราเข้าใจวิธีการนะคะ การเล่นกับลูก การสอนลูกของเราจะง่ายขึ้น และลูกก็อยากทำตาม บ้านไหนดูผ่าน TikTok นะคะ ให้คลิกที่ลิงก์ด้านบนของโปรไฟล์ได้เลยค่ะ บ้านไหนที่ดูผ่าน YouTube คลิกที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ตรง description นะคะ จะมีลิงก์ไปที่ Facebook หรือ Line แอดได้เลย อย่าลืมทักมานะคะ สวัสดีค่ะ